You want to tell me what this is all about?
เฮ้ยพวกนายดูดบุหรี่ฟูพอร์ตกันทำไมวะ รู้ไหมมันผิดกฎหมายนะเว้ย
นายรู้ป่ะโทษของบุหรี่อ่ะมันมีเยอะมากเลยนะเว้ยทั้งมือหนึ่งมือสองอ่ะเลยเป็นต้องแบบโรคมะเร็งปอดเนี้ยมะเร็งผิวหนังเนี้ยมันไม่ดีนะเว้ยนายเลิกเถอะ
แล้วนายรู้ไหมมันยังมีโทษทางกฎหมายอีกนะ ตามกฎหมายมาตรา 42 พรบควบคุมผลิตภัณฑ์ปี 2560 มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทเลยนะ
แม่งเหี้ยมันแม่งบอกจะเป็นมะเร็งปอดแม่งจะเป็นเบาหวานตายหายเลย
ไม่สนใจเพื่อนไม่สนใจปล่อยปล่อย
เออ
ลำต่อ
แม่งวันๆเราเบิ้ลเครื่องแม่งเบิ้ลแต่ข้าวไอ้สัส
กูว่าตอนนี้มันก็ผ่านมา3-4 เดือนแล้ววะ มึงว่าไอ้ฝั่งนั้นมันจะเป็นไงบ้างวะ
ว่าน่าจะมีคนสักคนแต่สักคน
ใช่เหรอ
ไม่น่า
เหรอเออแต่ว่าก็จริงนะที่เราพูดอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าดีเพื่อน มันติดยาไงมันก็เลยพูดอย่างนั้นแหละเอาจริงมันไม่นี่หรอกแต่พอฤทธิ์ยาไงมันก็เลยทำให้เออประสาทหลอนมันก็เลยพูดไปเรื่อย
ก็คง
ใช่ เฮ้ยไม่ ไม่แช่งเขา
ช่วงนี้ปีดีมันหายไปไหนวะไม่เห็นเลยว่ะ
เออจริงเหรอเพื่อน
นั่นดิไปไหนวะ ไปไหน เฮ้ยนาย ช่วยตามหาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเราหายไปคนนึงอ่ะ
ใช่อ่ะ
ปีดีอ่ะ
โอ๊ยไอ้ที่มันด่ามึงอ่ะ
ตายหาไปแล้วเปล่า
เฮ้ยยังนะ ยังหรอก
เจอล่าสุดตอนไหน
ไม่รู้เลยเหรอเพื่อน มันหายไปนานแล้วอ่ะ
ไป
ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวไปตามหามันก็ได้ ใช่เหรอมันมีใครเนี่ยมันคงไม่น่าไปไหนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้ปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยตายไปเนี่ย วันนั้นคนด่าเพื่อนเราไม่ใช่คนเนี้ย
เออจำได้
วันนั้นมันด่ามึงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันเรา
ไม่ใช่หรอกเฮ้ยแล้ว มันจะหาอะไรตรงนั้นหรอกมันไม่มีหรอก เฮ้ยใช่คนนี้ปะ ลองดูดิ
กูจำได้เนี่ยคนเนี้ยมันด่า
ไม่ได้ปะวะ
เพื่อนเป็นไร เพื่อน
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย
ก็อย่างว่านะ ก็แบบนี้เนาะ คน เติมอ่ะคนเติมคนดูดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เราอุตส่าห์เตือนแล้ว
อยู่ได้ไม่นานหรอก เดือนแล้วไง ก็แม่ปล่อยให้มัน
พอคนเป็นห่วงไม่ยอมฟังก็
ปล่อยให้มันไปตามนั้นแหละ
อะไรก็เป็นตามเป็นตามกรรม
ใช่ด่ามึงมาเยอะด้วย
เออแค้น
มาเพื่อน มา
อย่าใส่ใจนะ
เขานี่ไปแล้ว
สู่แค่ชั่วคราวทางยาวทั้งชีวิต